ใหม่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับ สำหรับพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนในวันนี้นะครับส่วนในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่มียอดผู้ติดเชื้อเกินร้อยนะครับวันนี้ยังไม่มีรายงานตัวเลขเข้ามาทำให้ยอดสะสมยังคงอยู่ที่ 29,854 คนนะครับส่วนที่จังหวัดเชียงรายเพิ่ม 28 คนยอดผู้ติดเชื้อสะสม 5,923 คนจังหวัดลำพูนครับเพิ่ม 14 คนรวมเป็น 4,786 คนส่วนที่จังหวัดน่านเพิ่มขึ้น 13 คนครับรวมยอดเป็น 3,150 คนครับ
ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเองนะคะมีการรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่ม 14 ราย ยอดสะสมตอนนี้ 3,527 รายค่ะ ส่วนที่จังหวัดลำปางนะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 96 ราย ยอดสะสม 3,632 ราย ที่จังหวัดพะเยาเพิ่ม 29 รายค่ะ ยอดสะสมตอนนี้ 2,849 ราย ส่วนที่จังหวัดแพร่นะคะมีการรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 16 รายค่ะ ยอดสะสมตอนนี้ 2,149 รายนะคะ
ครับก็เป็นเมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของการแถลงข่าว